สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านเรามาอยู่ใน ครัวพังๆของของเรานะคะ วันนี้วันกับสามีจะมีเมนูอาหารที่ทำอาหารฝรั่งหลายๆคนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาว่ามาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องการทำอาหารฝรั่งไหม สำหรับคนอื่นมันไม่รู้ แต่สำหรับตัววันไม่ได้เรียนเลยค่ะทุกคนวันเป็นคนที่ชอบทำอาหารไทยอยู่แล้ว เรียกว่าเป็นคนชอบทำอาหารกินอยู่แล้ว ส่วนอาหารฝรั่งนะมันเป็นอาหารสำเร็จรูปที่มีขายตามห้างค่ะสำหรับคนที่สะดวกแบบนี้นะ ส่วนใครจะสะดวกทางไหนสะดวกคนละทางอันนั้นมันคนละเรื่อง มันเรื่องของคุณมันเรื่องของ ราย บุคคล ส่วนวันนี้นะคะ ตัววันเองเป็นคนที่ชอบทำอะไรง่ายๆค่ะ วันเริ่มมาจากต้มมันฝรั่งก่อน ตอนนี้รอคุณสามีค่ะ เขาไปซื้อของแป๊บหนึ่ง วันไม่ไปด้วย เพราะข้างนอกหนาวมาก แล้วเมนูอาหารเราวันนี้นะคะ เราก็เลือกเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูป ก็จะมีน้องคนไทยคนหนึ่งที่เพิ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดน แล้วก็น่าจะเป็นแบบผู้หญิงวาสนาดีสามีหาเลี้ยง <laughs> นะคะ น่าจะอยู่บ้านแล้วรอทำกับข้าวให้สามี แล้วน้องก็อยากทำอาหารสวีเดนเป็น น้องก็ชอบถามวันว่าพี่วันไปซื้ออันนี้อันนี้อันนี้ตรงไหนอยากรู้อยากรู้อยากรู้อะไรแบบเนี้ย อันนี้นะคะวันซื้อมาจากฝั่งนอร์เวย์ค่ะแต่ว่าในสวีเดนเราก็มีมันเป็นซุปปลา ซึ่งสามีวันถามว่าอยากลองไหมเธอ หน้าหนาวเราต้องกินซุปน้ำข้นแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากครีมและนมนะคะ ซึ่งวันไม่เคยกิน วันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันเลือกใช้ปลาโทสหรือปลา คอสแอตแลนติก ปลาเนื้อขาวของสวีเดนนะคะ แล้วก็มันมันแบบเป็นปลาแช่แข็ง แต่วันเอาออกจากตู้ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแกะรอคุณสามีเลยค่ะ รอให้สามีมาอ่านกันทุกคน เพราะว่าสามีวันเป็นคนแบบนี้ เขาจะมีวิธีการเขียนบอกข้างหลังว่าทำอะไรหนึ่งสองสามแต่วันน่ะเป็นคนที่ชอบมักง่าย <laughs> เป็นคนที่ชอบทำอะไรง่ายๆ โอ๊ยเรารู้อยู่แล้วซุปมันก็แค่เอาไปอุ่นไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้สามีวันต้องมาอ่านขั้นตอนเออเราก็มีไอ้ที่วัดอุณหภูมิความร้อนของน้ำด้วยค่ะ ต้องใส่ตอนน้ำร้อนเท่าไหร่ อะไรยังไง <gasps> เยอะวันว่าใช้ชีวิตแบบนั้นมันเยอะเกินมันเครียด แล้วแบบนี้ก็คือวันต้องรอสามีตอนนี้ก็คือเนื้อปลาเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นเนื้อปลาล้วนๆเนื้อปลาคือละลายแล้วนะคะ และเราจะกินกับสลัด อะไรก็ไม่รู้สลัดแช่แข็งงงงงคุณสามีมากๆ จับไปเหมือนโดนเนื้อปลานะคะ ว่ามันต้องเอาไปอุ่นเนี่ยวันรอค่ะ วันรอคุณสามีมานะคะ แล้วเดี๋ยววันมาทำให้ดูว่าทำยังไงแล้วมันรสชาติเป็นยังไงกับเมนูอาหาร อาหารฝรั่งเรียกว่าสำเร็จรูปแบบนี้อร่อยไหม อร่อยทุกคน เพราะเขาทำมาจากเชฟอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องมางมทางหาเองว่าเราจะทำอาหารฝรั่งยังไงให้อร่อย ยากเกินเยอะเกิน ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ ไปซื้อมาเลย แล้วก็เอามาประกอบ เขาก็จะเขียนบอกอยู่ค่ะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาปรุง เอาเอามาเอามาทำตามขั้นตอนที่เขาบอกรับรอง อร่อยเหมือนเชฟมาเอง Ja, de har fish. Um, Tängarun?
Mm.
Okej.
Hela tiden, annars bränns det vid.
Okej, läsa. Hela tiden.
Mm.
Läsa om sallad. Vi må ta i ugnen, ja. Ja. Du säger vi äter med båda.
Inte nu va?
Okej.
Nu räcker det med det.
Okej, vänta.
Det tänkte jag senare. Igår.
I frys, ja.
Ja, ja, jag får se.
Ja, det är en, en mattid.
Ja.
Okej.
En måltid.
Måltid, โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เปิดถุงอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ คนตลอดเวลา Jeg tror vi trenger varm, varm bröd i ugnen. Vi har en sista bra med supp. วันจะกินกับขนมปัง En sista. บางคนแบบมาใช้ชีวิตในเมืองนอกก็ทำขนมปังกินเอง <laughs> มันจะบอกนะคะ อร่อยกว่าไปซื้อมาเลย ถุงหนึ่งถูกมากนะคะ น่าจะ ยี่สิบห้า โครน ถ้ามันจำไม่ผิด ยี่สิบห้า โครนก็ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท ในนี้จะมีขนมปังสำเร็จรูปค่ะ ที่เราต้องเอามาเข้าเตาอบด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้วันเปิดเตาอบไปแล้ว แล้วก็จะมีหลากหลายรสชาติ ถ้ากินร้อนๆ อร่อยมาก ไม่ต้องทำเองทุกคน การทำอะไรกินเองที่นี่มันก็จะแพงนะคะ แต่ถ้าเรากินแบบสำเร็จรูปแบบเนี้ย ง่ายง่ายสะดวกสะดวกค่ะ
ยำเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม
ขนมปังสุกแล้วค่ะ เข้าเตาอบอย่างเดียว เจ็ดนาที ถ้าชอบอ่าดำกว่านี้ก็
ต่างอาทรซึ่งกัน
แปดนาที เก้านาที
และ
เราก็จะได้ขนมปังสดๆใหม่ๆ หอมๆค่ะทุกคน กินกับซุปร้อนๆ Mycket. Så varm det ser. Do it. ซุปเรานะคะ เสร็จแล้วจ้า ซุปปลาค่ะ ฝรั่งกินแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ เราเริ่มต้นด้วยหนึ่งลูกก่อนนะคะ ทุกคน อร่อยมาก น้องที่เพิ่งมาอยู่สวีเดน ทำกินได้ค่ะน้อง อร่อยอร่อย มันมีความหวานของซุปผักค่ะ มันจะได้กลิ่นผักอยู่ในนี้เยอะมากเลยทุกคน อืม เยลี่แก
Vill du ha dricka?
Ja tack, jag har det. Uh, det är för dig, för, för oss, för oss. อืม ตอนนี้โต๊ะไม่ค่อยสะดวกถ่ายคลิปให้ชมนะคะ นั่งกันคนละทิศค่ะ ครัวยังไม่เสร็จต้องรอสักหน่อย <laughs> Jag ser med alla. Nu vänta för ni kök kan se vad vi äter. Nu kan jag inte se. อื้อหืออร่อย อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อค่ะทุกคน โอ้ย พูดไปก็ ยิ้มไปแล้วเห็นตีนกาเมื่อวานนะคะ ตื่นเต้นมากเลย ขออนุญาตปรับมุมกล้อง วันทำคลิปแล้ววันพูดใน iPad มันจะดูตาเละๆ กล้องมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ กล้องอยู่มุมนี้แต่เราจะพูดมองหน้าจอนะคะ ก็ปรากฏว่า อิ่มอร่อยง่ายๆ ด้วยอาหารสำเร็จรูปค่ะ ก็จะบอกอพี่ๆน้องๆที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกค่ะ คือบางคนอยากจะเอาใจสามีเนาะวันเคยมาก่อนค่ะ ปีแรกที่วันมาอยู่นะคะ วันก็เวลาวันจัดจานอาหารทุกคนวันจะวางแบบสวยๆ ตกแต่งมีผักหลายสี พยายามจะกินผักให้ครบห้าสีในแต่ละมื้อนะคะ ปรากฏว่าสามีเขี่ยผักออกทุกคน ชีวิตคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตาม มันจะต้องเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็จะต้องมีการปรับกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตัววันเองอยู่กับสามีจะเข้าปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เรายังต้องเรียนรู้นิสัยกันและกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เสื่อที่วางใต้โต๊ะ ด้วยความที่บ้านวันยังพังอยู่ นอกเรื่องอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างก็เลยจะมากองรวมอยู่ในห้องเดียวกันหมดเลย แล้วก็พอเรามาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เราก็ต้องปรับต้องเรียนรู้ต้องอะไรหลาย ๆ อย่าง วันจะบอกว่านิสัยของวันและสามี วันน่ะจะเป็นคนที่แมนๆกว่าสามีเยอะค่ะ คืออะไรยอมได้วันก็ยอม วันเป็นคนไม่ค่อยอยากทะเลาะ และไม่อยากเปลี่ยนชีวิตคู่อีกแล้วนะคะ และไม่คิดว่าเราจะเจอคนที่ดีกว่านี้ในอนาคตอีกแล้ว วันเพียงพอพอใจแล้วก็มีความสุข ที่จะได้อยู่กับคุณลุงบ้าๆบอๆของวันไป ทะเลาะกันบ้าง <laughs> ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ขัดแย้งกันบ้าง ไม่ลงรอยกันบ้าง ความคิดไม่ตรงกันบ้าง แต่วันน่ะจะเป็นคนมีเหตุผล เป็นคนที่มีเหตุผลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ พอวันมีเรื่องที่เราไม่เข้าใจเข้าใจไม่ตรงกัน วันก็จะคิดว่าอืมถ้าเราฟังเขาอะผลดีหรือผลเสียมันมากกว่ากัน ถ้าเราฟังเขาแล้วมันมีผลดีมากกว่าผลเสีย จะไปทะเลาะทำไมนะคะ ชีวิตคู่คู่มันไม่ได้หมายความว่าใครเถียงเก่งชนะ แล้วเรามีความสุข มันไม่ใช่ค่ะ มันคือการไม่ทะเลาะกัน การหาจุดตรงกลางเข้ามาปรับเพื่อให้เราสองคนอยู่ด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเราอยู่ด้วยกันได้ค่ะ มีหลายเรื่องที่เราต้องปรับ เรียกว่ามีหลายเรื่องที่วันต้องยอม มีหลายเรื่องที่เขาไม่ยอมวัน เขาก็จะไม่ยอมเลยทุกคน หึงหวงมาก ขึงขังมาก วันก็เออ ถ้าไม่ยอม ถ้าเขา ถ้าเรา ถ้าเขาไม่ยอมเรา ถ้าเรายอมเขา ข้อดีข้อเสียอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง วันก็จะดูแล้วรู้สึกว่าโอเค มันก็มีข้อดีมากกว่า ถ้าเรายอม <laughs> เราก็ต้องยอมค่ะ และที่สำคัญก็คือวัน วันเป็นเด็ก อายุน้อยกว่าสามีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าสามีแก่นะคะ แต่หมายความว่าเขาผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะมาก แล้วเราต้องยอมรับค่ะทุกคน วันเป็นคนที่มีความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกตัวเองมากๆเลยตอนที่วันอยู่เมืองไทย แต่เวลาที่เรามาอยู่เมืองนอกนะคะ วันก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตวันไม่ใช่ดี ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ล้มเหลว เยอะมากในเมืองไทย และสิ่งที่มันทำให้เราล้มเหลวก็คือเราทำในสิ่งที่เรารู้ไม่จริง วันชอบทำก่อน แล้วก็เรียนรู้ทีหลังนะคะ นั่นคือนิสัยเมื่อก่อนนี้ ทีนี้ปรากฏว่ามันทำให้เรามีหนี้สินเยอะแยะมากมาย มีปัญหาเยอะแยะมากมาย พอถึงตอนนี้ก็คือวันรู้สึกว่าเราไม่อยากผิดพลาดในชีวิตอีกแล้ว พอเราได้มาใช้ชีวิตในยุโรป คนที่เขาเป็นรุ่นพี่เราอยู่มาก่อนเรา ก็คือสามี เขาลองผิดลองถูกในชีวิตเขามาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาบอกที่เขาเตือน เราต้องฟังค่ะทุกคน วันก็จะฟังนะคะ ว่าอ่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้ อะไรบ้างที่เราต้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่เราห้ามทำ วันก็จะฟังค่ะทุกคน และที่สำคัญคือที่นี่อ่ะมันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะ ที่เราจะอลองผิดลองถูกลองทำไป เดี๋ยวดีเองไม่ได้ ต้องทำอะไรให้ถูกต้อง มีกฎมีระเบียบเยอะแยะมากมายที่เราต้องเรียนรู้ แม้แต่การเดินออกไปนอกบ้านเนี่ย เราอาจจะผิดกฎนะคะ มันไม่ใช่กฎหมายนะคะ ทุกคนไม่มีตำรวจมาจับเรานะคะ แต่มันเป็นกฎของการใช้ชีวิตของคนยุโรปอยู่แล้ว เราเรียนรู้เขาหน่อยค่ะ ถ้าใครก็ตามที่ได้เข้าไปเรียนในระบบการศึกษานะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องเรียนปรับพื้นฐานภาษา เราต้องพูดอ่านภาษาของเขาให้ได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ อันดับสองเราต้องเรียนวิชาสังคมและความเป็นอยู่ของคนที่นี่ วัฒนธรรมเขาเป็นอะไร มีความเชื่อยังไง เขานับถือศาสนาอะไร ประเพณีในครอบครัว เขาทำยังไงบ้าง พ่อแม่ลูกเขาอยู่ยังไง เราต้องเรียนและเราต้องรู้นะคะ แต่ตัววันเองไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา มีหลายๆคนถามว่าพี่วันจบพื้นฐานการศึกษาที่นี่ไหม ไม่ได้จบอะไรเลยทุกคน ด้วยความที่วันเป็นเรียกว่าวันเป็นคนสวีเดน แต่วันไปใช้ชีวิตที่นอร์เวย์ เรียกว่าเข้าผิดระบบนิดหนึ่ง ถ้าเราเป็นสะใภ้สวีเดน แล้วเรามาอยู่ในประเทศสวีเดน เราจะได้เริ่มต้นเรียนหนังสือนะคะ ใครเข้ามาแต่งงานมาครั้งแรก เราจะได้เริ่มต้นเรียนก่อนเลย แล้วถ้าเรายังไม่มีงานทำ รัฐบาลจะมีเงิน หรือที่เราเรียกว่าจ้างเรียน มันไม่ใช่การจ้างเรียนนะคะ มันเป็นเพราะว่าสามีเราอ่ะมีการไปกรอกประวัติอะไรให้เรานะคะ วันขอพูด ถ้าผิดถูกยังไงน่ะ คนที่อยู่ในประเทศสวีเดนก็ไม่ต้องมาเถียงหรอกค่ะ วันเล่าให้เป็นประสบการณ์ในคนไทยเฉยๆ เล่าด้วยค่ะ ด้วยภาษาง่ายๆที่มันเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือสามีมีการไปกรอกประวัติให้เราแหละ เราทำอะไรไม่ได้หรอก เรายังไม่รู้ภาษา กรอกประวัติแบบที่ต้องการเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ในฐานะที่มีเมียคนไทยเข้ามาอยู่ในสวีเดน เขาก็จะได้รับเหมือนกับเงินจ้างเรียน คือคุณไปเรียนเถอะ ค่าใช้จ่ายของคุณน่ะ เราจะให้เงิน แต่มากแต่น้อยยังไงมันแล้วแต่คอมมูน คำว่าคอมมูนก็คือแล้วแต่อำเภอนั้น ว่ามันมีงบประมาณให้ผู้หญิงไทยที่แต่งงานมาแล้วไปเรียนโดยที่ไม่ได้ทำงาน คือมันเรียกว่าค่าครองชีพพื้นฐานนะคะ เขาก็จะให้ เราก็จะเรียกว่าค่าจ้างไปเรียน สำหรับคนที่มาเรียนเข้าสู่ระบบนะคะ ได้มากได้น้อยแตกต่างกันไป อันนี้ก็คือเรียนปรับพื้นฐานภาษา แต่วันไม่ใช่ วันเป็นคนแต่งงานกับคนสวีเดน แต่สามีอยู่นอร์เวย์ เราก็เข้าไปที่ประเทศนอร์เวย์ เราจะไม่ได้รับสวัสดิการตรงนี้ วันก็เลยไม่ได้เรียนค่ะ แต่วันน่ะจำเป็นจะต้องเรียนปรับภาษานอร์เวย์ เพราะว่าวันไปทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ แต่วันต้องจ่ายเงินเอง ตอนนั้นวันจ่ายไป สามพันสองร้อย โครน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยณตอนนู้นนะคะ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้ว ประมาณหมื่น หมื่นเจ็ด เกือบสองหมื่นค่ะทุกคน เกือบสองหมื่นบาท เรียนต่อเฉพาะตอนเย็นอย่างเดียว วันก็พอพูดอ่านออกเขียนได้นิดหน่อย เรียนคอร์สเดียวด้วยนะคะ แล้ววันก็ทำงานไป พอหลังจากนั้น พอวันกลับมาอยู่ที่สวีเดน วันจะไปเข้าระบบการศึกษาเหมือน เหมือนกับเด็ก เหมือนกับเมียฝรั่งที่เขาตามมาใหม่ๆ ก็จะไม่ได้เงินแล้ว เพราะเขาจะให้เฉพาะคนที่มาถึงแล้วเรียนเลย เขาให้ความสำคัญกับคนที่มาเรียนปรับภาษาพื้นฐานเลยนะคะ แต่ของวันมาเรียกว่าเก่าแล้ว เขาก็ไม่ให้เงินแล้วนะคะ และที่สำคัญคือวันยังคงไปทำงานที่นอร์เวย์ ก็เดินทางสวีเดนนอร์เวย์ทุกวัน วันเลยไม่ได้เรียนเลยค่ะทุกคน ก็ไม่ได้เรียนภาษา ได้เรียนภาษาสวีเดนคอร์สหนึ่ง ภาษานอร์เวย์คอร์สหนึ่ง ภาษาที่วันพูดมันก็เลยจะกลายเป็นภาษาผสมผสาน แต่เอาตัวรอดได้รับรอง วันสามารถเดินไปโรงพยาบาล พูดกับหมอรู้เรื่อง เดินไปสถานีตำรวจ พูดกับหมอรู้เรื่อง ไปซื้อของกินของใช้ด้วยตัวเองได้ ทำไมล่ะเก่งจังทุกคน ปัจจุบันเนี่ยโลกมันกว้าง อะไรที่เราไม่รู้ เรามีมือถือ Google สิคะ ทุกคนอย่าใช้เหมือนที่วันเคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราขีดขีดกรอบให้กับชีวิตตัวเองว่า เราอยู่ในกล่อง เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราอ่านไม่ออก เราก็จะโง่อยู่แบบนั้นแหละทุกคน เรามีมือถือ ใครก็ตามที่ดูคลิปวันอยู่เนี่ย แสดงว่าทุกคนมีมือถือ กด Google ค่ะ แล้วกดคำว่าแปลภาษาค่ะ แล้วมันจะมีตัวลำโพงนะคะ ที่บอกเราว่าให้เราพูดลงไปได้เลยค่ะ พูดเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วให้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แปลได้ทุกภาษาเลย แล้วเราก็เปิดลำโพงให้ให้คนที่เราต้องการสื่อสารฟังค่ะว่า เออ เธอฟังนะ ทุกคนฟังนะ วันจะเปิดคำว่าอะไรดี วันจะเปิดภาษาสวีเดน คำที่วันไม่เคยพูดกับสามีวันเลยนะคะ สมมุติว่าเราไปซื้อของ ไม่เอาภาษาสวีเดนหรอก เอาภาษาฝรั่งเศสเลย เราจะไปซื้อของภาษาฝรั่งเศสพูดยากมาก เราจะบอกว่าเราจะถามเขาว่าร้านอาหารไทยอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็พิมพ์ลงไปใน Google พิมพ์คำว่าแปลภาษา แล้วก็พิมพ์ลงไปใน Google นะคะ เดี๋ยวหาภาษาฝรั่งเศสก่อน แล้วก็พิมพ์ว่าร้านอาหารไทยอยู่ที่ไหนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดเปิดลำโพงค่ะ แล้วก็ถามคน ถามคน อ่า คนที่เราเดินผ่านค่ะ กดเปิดลำโพงนะคะ อ๋อ ขอโทษ เสียงมันเข้ามาที่ เสียงมันเข้ามาที่หูฟังวัน เอาหูฟังออกก่อนนะคะ
Où est le restaurant thaïlandais? Où est le restaurant thaïlandais?
นี่เห็นไหมคะ Où est la restauranten thaïlandais ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้ภาษาฝรั่งเศสแล้วค่ะทุกคน ใช้มือถืออย่างเดียว วันเหมือนกัน อะไรที่วันไม่รู้วันกดถามกดถาม อย่าขีดกรอบให้ชีวิตตัวเองค่ะ เรามีมือถือเราเรียนได้ทุกอย่าง เราเรียนได้ทุกภาษาฟรีในโลกนี้ อย่าใช้ส่องชีวิตคนอื่นอย่างเดียว เรียนด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ป้าป้าแม่แม่คุณลุงคุณอาที่นั่งอยู่บ้าน อยากพูดภาษาอังกฤษกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเรา ไม่เป็นไรเลย ใช้ Google สบายสะดวกมากนะคะ พยายามใช้ชีวิตให้มันง่ายๆทุกคน แล้วเราก็อยู่ได้แบบมีความสุข วันนี้ก็มาดูชีวิตประจำวันสั้นๆเล็กๆน้อยๆของวันนะคะ กินอยู่ยังไงเป็นยังไงคิดยังไง แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปวันก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ